สวัสดีครับ ก็กลับพบกับรายการหมอดูทองอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสอง นะครับ เวลาอัดคลิปตอนอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นาทีนะครับ ก็เช้ามาวันนี้นะครับ หลายท่านก็คงยังติดตามในเรื่องของผลการเลือกตั้งนะครับ ว่าใครนะครับจะได้เป็นผู้นำในรัฐบาลชุดใหม่นี้นะครับ ก็การเมืองยังไม่นิ่งนะครับ ทองคำเองก็ยังไม่นิ่งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าทองคำเนี่ยมันจะเล่นยากพอสมควรนะครับ มันยังคงไซด์เวย์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางกับเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ไม่เสถียรนะครับ มันเสียสมดุลทั้งคู่นะครับ ทีนี้ในอาทิตย์นี้ครับ อาจารย์เติ้งครับ ขอประกาศจุดเปลี่ยนเทรนนะครับ หรือว่าจุดสับขาหลอกแบบนี้นะครับสำหรับจุดเปลี่ยนเทรนทองคำขาลงระยะกลางนะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงไปได้นะครับ หรือว่าปิดตลาดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญได้นะครับ เทรนขาลงระยะกลางครับ จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ นั่นแปลว่ามันจะผนวกกับเทรนขาลงระยะยาวนะครับ ทำให้ทองคำเนี่ยลงลึกพอสมควร เป้าหมายกำไรขาลงอาทิตย์นี้ครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ ถ้าเกิดฟลุกจริงๆนะครับ อาทิตย์นี้ครับ เราจะได้เห็นราคาต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ แต่สำหรับจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญ ถ้าสามารถทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้ หรือว่าปิดตลาดสูงกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญได้ครับ เทรนขาขึ้นระยะยาวครับ ก็จะเริ่มทำงานเหมือนกัน ส่งผลให้เทรนขาขึ้นระยะกลางครับ หนุนระยะยาวให้ขึ้นต่อนะครับ โดยมีเป้าหมายกำไรอาทิตย์นี้นะครับ มองได้ถึงราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ถ้าฟลุกจริงๆครับ จะไปเจอราคาสุดท้ายที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญ ตอนนี้ครับ ทองคำก็ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดห้าแปด บาทต่อดอลลาร์ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันนะครับ ในเรื่องของทองคำว่าจะเป็นอย่างไรจริงๆนะครับ เราก็มาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับว่าสำหรับไอโครงการเทรดทองได้ทองครั้งที่สี่นะครับ จบไปแล้วนะครับได้มีการมอบทองคำนะครับ ไปแล้วเรียบร้อยในวัน พฤหัสที่ผ่านมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง จะมีโครงการเทรดทองได้ทองเนี่ยในครั้งที่ห้าครับในเดือน หกและเดือนเจ็ดนะครับหรือว่าเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมหกสองนะครับครั้งที่ห้านะครับเงื่อนไขเดิมครับเทรดทองครบทุกๆห้าสิบหลอตนะครับแจกทองคำกลับไปหนึ่งสลึงนะครับไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับเทรดได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นครับห้าบาทสิบบาทได้ไปเลยนะครับเต็มที่เลยนะครับฉะนั้นแล้วนะครับสรุปนะครับท่านที่อยากย้ายค่ายนะครับมาเทรดทองกับทางโบรกที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับในช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดหรือว่าเดือนมิถุนายนกรกฎาคมหกสองนี้ครับจะมีโครงการแจกทองได้ทองในครั้งที่ห้านะครับอันนี้แจ้งให้ทราบอันที่สองครับสำหรับลูกค้าที่เปิดพอร์ตใหม่นะครับหรือว่าลูกค้าเก่านะครับทางโบรกยังมีโบนัสแจกให้เหมือนเดิมนะครับก็คือวางเงินทุกๆ หนึ่งพัน เหรียญครับแจกโบนัสให้ห้าร้อยเหรียญกับสองร้อยเหรียญนะครับอันนี้เป็น pattern เดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดือนมีนาคมเนี่ยนะครับก็ผมแจ้งไปในคลิปที่แล้วหลายๆคลิปนะครับว่า เอ่อ เราจะมีโบนัสพิเศษให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ มาเปิดพอร์ตในช่วงเดือนนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับจะให้กลับไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นแล้วครับท่านที่สนใจครับอยากจะลงทุนเรื่อง robot ว่าจะเป็น hardcore หวานเย็นนะครับหรือว่าเป็น Make to Order เนี่ยนะครับก็จะได้เปรียบเพราะว่าท่านจะได้โบนัสกลับไปที่เยอะพอสมควรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านวางเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยท่านได้โบนัสกลับไปเนี่ย สามพัน กว่าเหรียญนะครับก็ร่วมแสนบาทเลยนะครับก็ถือว่าทางโบรกก็แจกให้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ เอ่อสำหรับ คำถามที่ถามว่าอาจารย์เติ้งเปิดสอนคอร์สสอนกราฟสอนที่ข้อไหมนะครับก็คือผมสอนให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสอนฟรีนะครับอันนี้ก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับส่วนเรื่องสัมมนาเนี่ยนะครับเดี๋ยวปีนี้มีแน่ๆครับก็คงมีครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่แล้วจะแจ้งให้ทราบน่าจะเป็นช่วงกลางปีนะครับเดี๋ยวมีสัมมนาให้แน่นอนนะครับฉะนั้นอดใจรอได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ robot หวานเย็นนะครับ hardcore แล้วก็ตัวที่ได้รับความสนใจต่อเนื่องตอนนี้อยู่ที่ Make to Order นะครับตอนนี้ก็มีคนสมัครเข้ามาลงทุนใน Make to Order เนี่ยตอนนี้ตอนนี้สิบสองคนแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆครับก็ค่อยไต่ๆขึ้นมานะครับสำหรับ Make to Order นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจก็ลองติดตามคลิปดูแล้วกันนะครับอันเนี้ยผมมีคลิปทำไว้ให้แล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสอง นะครับลองไปดูว่าเจ้า Make to Order เนี่ยนะครับมันมีผลกำไรอย่างไรและมีการลงทุนอย่างไรนะครับกลับไปดูได้นะครับตอนนี้สำหรับ เจ้าหวานเย็นนะครับ ตอนนี้พอร์ตโล่งแล้วนะครับ ใครอยากจะย้ายค่ายมาเทรด hardcore หรือ make to order ก็สามารถย้ายได้เลยนะครับ ส่วนอตอนนี้ใครที่เล่น hardcore อยู่หรือว่า make to order อยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือพอร์ตท่านก็โล่งๆนะครับ ก็มีออเดอร์นิดหน่อยแล้วนะครับ ไม่มีติดเหว ไม่มีติดดอยนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นกำไรไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้กำไรน่าจะเริ่มเข้าสู่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในช่วง ยี่สิบ วันที่ผ่านมานะครับ ก็สนใจยังไงก็ลองสอบถามดูได้นะครับอ่ะไปเข้าเนื้อเรื่องเราครับ วันนี้ครับเราจะมีแผนการซื้อขายทองคำอย่างไรเราไปดูกันนะครับ สำหรับแผนการให้ทองคำนะครับในรูปแบบ Goldspot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับ จะมีแผนดังนี้นะครับ ผมบอกภาพรวมก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ มันมีทิศทางเนี่ยนะครับ ยังเป็นขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับ สัญญาณซื้อ buy ยังทำงานอยู่นะครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญได้อยู่นะครับ เทรนทองคำขาขึ้นระยะกลางยังทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันกับนะครับ เจ้าเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยครับ มันก็ยังทำงานอยู่เช่นเดียวกัน แต่ผมได้บอกจุดเปลี่ยนเทรนสับขาหลอกไปเมื่อช่วงต้นแล้วนะครับว่า ถ้าทองคำครับมันสามารถทะลุราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญขึ้นไปได้ เทรนขาขึ้นระยะยาวครับ จะเริ่มทำงานทันที กลับกันครับ ถ้าทองคำครับหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญได้ เทรนทองคำขาลงระยะกลางก็จะทำงานทันทีเช่นเดียวกัน ฉะนั้น ออกด้านไหนครับ อีกด้านหนึ่งจะถูกผสมลงทันทีนะครับ ทองคำวิ่งอ้าวแน่นอนครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ฉะนั้นแล้วครับ กรอบการลงทุนทองคำในอาทิตย์นี้ครับ จะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญนะครับ ทะลุออกด้านไหนวิ่งไปด้านนั้นเทรนเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือระวังนิดนึงนะครับ เพราะช่วงนี้จะเล่นยากนิดนึง จุดไคลแม็กบอกไปแล้วนะครับ มีแค่สองตัวย้ำนะครับ หนึ่งสามหนึ่งแปด กับ หนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ ย้ำแค่นี้ เราไปเจาะลึกกันทีละข้างนะครับ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่อยู่นะครับ หรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เล่นตามแผนนี้ครับ ข้อแรก ให้รอเปิดซื้อ buy หรือตั้ง buy stop รอครับ ไว้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญ ถ้ามันสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ มันจะเกิดสัญญาณซื้อ buy ระยะสั้น นะครับ และก็พร้อมจะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวด้วยนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา หนึ่งพันส สามร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ ถึงจุดนี้ครับให้ปิดกำไรออกมาก่อนนะครับ และดูว่าทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุผ่านราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญได้หรือไม่นะครับ ท่านที่เป็นแฟนคลับครับจะทราบดีว่าด่าน หนึ่งสามสองเจ็ด เนี่ยเป็นด่านที่แข็งที่สุดนะครับ ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้นะครับ ปิดประตูต่อฝาลง ชาวเหวขาลงทันทีครับ ทองคำเขาเนี่ยขึ้นอ้าวครับ บอกได้เลยว่ามีโอกาสครับจะขึ้นกลับไปในช่วงกรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญได้นะครับ ฉะนั้นแล้วครับ กรอบกำไรสั้นๆนะครับสำหรับขาขึ้นนะ ถ้าเกิดทะลุราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญได้เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญในกรอบแรก แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญเนี่ยเป็นกรอบที่สองนะครับ และก็กรอบ หนึ่งสามสามห้า ถึง หนึ่งสามสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นกรอบที่สามนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ ข้อที่สองครับ ให้นักลงทุนครับ รอเปิดซื้อ buy หรือว่าตั้ง buy limit รอนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด เป็นไม้แรกนะครับ หนึ่งสองเก้าสี่ ถึง หนึ่งสองเก้าหก เป็นไม้ที่สอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งสองแปดหก ถึง หนึ่งสองแปดเก้า เป็นไม้ที่สามนะครับ ถ้าเกิดครบสามไม้นี้แล้วทองคำยังลงต่อนะครับ ให้หยุดการซื้อ buy หรือว่าชะลอการซื้อ buy ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยท่านจะเริ่มติดดอยแล้วนะครับ ฉะนั้นให้ระวังด้วยนะครับ ชาวดอยครับจำให้แม่นครับ ถ้าทองคำครับยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญได้ครับ โอกาสยังเป็นของท่านอยู่นะครับ ทองคำย่อตัวลงมาครับ ท่านก็ทยอยเข้าซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดมาหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญได้เนี่ยนะครับ ใครอยากซื้อไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าซื้อให้น้อยลงนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ติดดอยเยอะๆ หรือว่า overtrade อยู่ฝั่ง buy นะครับ ถ้าหลุดราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญได้เนี่ยนะครับ ท่านควรกลับหน้าเล่นนะครับ มีฝั่งเปิดขาย sell เล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เอ่อ hedging port ไว้บางส่วนนะครับ ไม่งั้นแล้วท่านอาจจะเสียหายหนักได้ ถ้าเกิดหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญนะครับ รอบนี้ทองคำอาจจะลงแรงนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell นะครับ รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงอยู่เนี่ยนะครับ หรือว่าติดเหวอยู่เนี่ยนะครับ ให้เล่นตามแผนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับด่านสำคัญนะครับ เจ้าสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญถูกไหม ฉะนั้นแล้วถ้าในเช้าอย่างเงี้ยครับ อาจารย์เติ้งครับจะ ให้นักลงทุนครับ ลองเสี่ยงเปิดขาย sell ไว้ก่อน นะครับ ในช่วงกรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ แนะนำว่าเช้านี้เคาะขาย sell ไว้ก่อนนะครับ กินกำไรสั้นๆครับที่ราคา หนึ่งพันส สามร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ ถ้าใครใจถึงครับ ไปรอปิดกำไรเลยที่กรอบราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญนะครับ โดยมีจุด cut loss ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้ ข้อที่สองครับ ถ้าทองคำครับ หลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะครับ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้ท่าน follow sell ตามไปเลยครับ หรือว่าตั้ง sell stop รอไว้ที่ราคานี้นะครับ เป้าหมายกำไรขาลงอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญนะครับ ถ้าเกิดฟลุกจริงๆครับ ท่านเห็นราคาที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญ นะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ อาจารย์เติ้งครับ ยังไม่ขอเลือกยืนข้างฝั่งไหนนะครับ แต่จะให้เล่นตามแผนข้างบนนะครับ ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆแน่นอนนะครับ แต่สำหรับโดยส่วนตัวนะครับ หรือว่าชาวนักรบ hardcore ทั้งหลายนะครับ ถ้าต้องการความมันความเสี่ยงความตื่นเต้นความเร้าใจนะครับ แนะนำเลยว่าเช้านี้ครับ เสี่ยงเปิดขาย sell ครับที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญครับ ลุ้นทองคำย่อตัวลงมาครับ แล้วปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เหรียญครับ กินกำไรสั้นๆขำๆพอนะครับ เอาพอเพียงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่กลับกันครับ ถ้าเกิดมันทะลุราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญขึ้นไม่ได้ครับ ยอม cut loss หรือว่าชะลอนิดนึงนะครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งซื้อ buy นะครับ หรือว่า follow buy ตามไปนะครับ ถ้าเกิดทะลุราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญได้นะครับ ก็สำหรับแผนในบทสรุปนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุนกล้า cut loss นะครับ ใครที่ใจไม่ถึงนะครับ งอแงโวยวายนะครับ อย่าเล่นแผนนี้นะครับ เพราะแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่เสี่ยงต่อการขาดทุนเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว ให้สำหรับคนที่เป็นชาว hardcore ตัวจริงเท่านั้นนะครับ จบครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับสมาชิกที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าหาผมได้ครับทาง ไอ ดี ไลน์ ครับ เติ้งนะครับ T Thailand ครับ E ครับ R ครับ N ครับ แล้วก็ G Good หรือเบอร์สอบถามโดยตรงครับที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ก็เป็นเบอร์ตรงนะครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องทองคำติดต่อเข้ามาได้ครับ แนะนำให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ฝากแค่ช่วยว่ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ส่งคลิปนี้ครับ ไปให้กับเพื่อนท่าน ญาติท่าน พี่น้องท่าน ที่เล่นทองคำอยู่นะครับ จะได้มีแผนการเล่นที่ถูกต้องในอาทิตย์นี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เติ้งลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ